สวัสดีครับ วันนี้นะครับพามาชมรถ city car ขนาดกลางๆนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดห้า คันนี้นะครับ Honda City เอส วี นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ ปี สองพันสิบสี่ สีขาวคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ารายละเอียดคันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ อ่ะเริ่มจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็ สีก็เดิมๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าเป็นหลอดปกตินะ มีไฟตัดหมอกมาให้นะอ่าสเกิร์ตก็เป็นเดิมๆจากโรงงานมานะครับด้านข้างอ่าเรามาดูด้านข้าง ด้านข้างเป็นล้อแม็กนะ ล้อแม็กเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะ น่าจะเป็น สิบเจ็ด อ่า ขอบ สิบเจ็ด นะครับ คันนี้ อ่ะ ยางยังโอเคอยู่นะ อ่า ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีมาให้นะครับ กระจกมองข้างเป็นขาวตัดดำนะ ตัวนี้เป็นตัวท็อป อ่า ไล่มานะครับ สภาพก็สวยงามนะครับ สีเดิม อ่า มือเปิดนะครับ เป็นโครเมียมนะ ตรงนี้มีปุ่มเปิดประตูนะครับ เปิดปิดประตูนะ เพราะว่ากุญแจเขาเป็นกุญแจแบบ ไม่มีดอกนะครับผม โอเค ด้านหลังนะครับก็เป็นมือเปิดโครเมียมเหมือนกันนะ อ่า ไล่มานะครับ ก็คือสภาพก็คือสวยงามนะ ไม่มีทำสีนะคันนี้ อ่ะ โอเคครับ มาดูด้านท้ายนะครับ อ่า ด้านท้ายก็มีไฟท้ายคิ้วโครเมียมเนาะ ไฟทับทิมมีมาให้นะครับ คันนี้มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ กล้องถอยหลังมีมาให้แล้ว สามารถเปิดฝาท้ายจากรีโมทได้เลยนะครับ อ่า นะ อ่ะ ด้านหลังก็ กว้างขวางดีนะครับ อ่า ใส่ของได้เยอะนะครับ อ่า ฝากระโปรงท้ายนะครับ ไม่มีแกะนะครับผม น็อตฝากระโปรงท้ายไม่มีแกะนะ ด้านหลังเดิมนะครับ ไม่มีชนนะ โอเค โอเค นะครับ ก็ สภาพด้านนอกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสภาพด้านในกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปดูเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ กุญแจคันนี้นะครับ เป็นกุญแจ keyless นะครับผม เราสามารถเดินมาใกล้รถแล้วก็สอดมือปุ๊บเนี่ย รถก็จะเปิดให้เลยนะครับผม อ่ะ โอเคนะครับ ด้านในนะครับก็ตกแต่งด้วยสีดำนะครับ เบาะดำ พวงมาลัยดำ คอนโซลดำนะครับ คันนี้มีจอกลางมาให้นะ อ่า สวยงามนะครับผม ตัวนี้เป็นตัว เอส วี เป็นตัวท็อปเลย นะครับ เนี่ย เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะเป็นเบาะผ้า พวงมาลัยเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็น พี วี ซี นะครับ มีตัวควบคุมความเร็ว Cruise Control มาให้นะครับ อ่า แล้วก็ตัวควบคุมวิทยุนะครับ ผมสตาร์ทรถ ตัวนี้นะครับ มีเกียร์พวงมาลัยมาให้นะครับ มี Paddle Shift ตรงนี้มานะ แอร์ เป็นแอร์ออโต้ หน้าปัดดิจิตอล จอ นะครับ แล้วก็พร้อมกล้องถอยหลังนะครับ กล้องถอยหลังก็สามารถใช้ได้ปกตินะครับนะ ภาพคมชัด นะ คันนี้ก็เป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้าอยู่จะยังไม่มีเบาะหนัง นะครับ สามารถเชื่อมต่อมือถืออะไรได้ตามปกติเลยนะครับคันนี้เลขไมล์ใช้งานมาที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ตีไปซะ ห้าพัน กิโลครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับเพราะว่าอีกนิดนึงจะถึงแล้ว นะ โอเคนะครับอันนี้ก็คือสภาพภายในนะครับสภาพภายในก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่มีริ้วรอยอะไรมากก็มี คราบมีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างไปเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องเครื่องกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอเคครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับตัวเดียวกันกับพวกแจ๊สนะครับผมตัวนี้นะ เรามาเริ่มจากตัวฝากระโปรงกันเลยนะครับฝากระโปรงนะครับก็คือจะไม่มีรอยแกะนะครับทั้งฝากระโปรงแล้วก็แก้ม นะครับผม นะครับตัวสติกเกอร์นะครับทั้งมอกทั้งสติกเกอร์น้ำยาแอร์หรืออะไรนะครับก็ยังอยู่ครบนะครับ อ่าแล้วก็มาดูด้านด้านนี้นะครับด้านซ้ายนะก็ไม่มีรอยแกะเช่นเดียวกันนะครับไม่มีรอยแกะเลยนะ อ่าเพราะฉะนั้นนะครับรถคันนี้เราก็สามารถ รับประกันได้เลยนะครับว่าไม่มีพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมตัดต่อเคลมซากนะครับเรา การันตีให้ในสัญญาเลยนะครับหากพบเจอนะครับเรารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโอเคนะครับ Honda City หนึ่งจุดห้า เอส วี นะครับตัวท็อปคันนี้ปี สองพันสิบสี่ เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน สีขาวคันนี้นะครับผมตอนนี้นะครับหน้าร้านเนี่ยผมขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน แต่สำหรับลูกค้าที่ดูมาจากคลิปนี้นะครับผมให้ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับทั้งซื้อสดและจัดไฟแนนซ์นะครับผมจัดไฟแนนซ์เราสามารถจัดได้เต็มเลยนะครับผมเรามีทีมเซลล์มือดีนะครับรอให้บริการลูกค้าทุกท่านอยู่นะครับหากสนใจนะครับติดต่อได้ที่ช่องทางโซเชียลมีเดียของเราทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ